การเกิดฟ้าผ่าปกติแล้ว ก้อนเมฆจะมีประจุบวกและประจุลบ ในสภาวะปกติ จะมีสภาวะเป็นกลางทางไฟฟ้า เมื่อก้อนเมฆถูกลมพายุพัดผ่าน ประจุจะแยกออกจากกัน ประจุลบจะอยู่ด้านล่างก้อนเมฆ ประจุบวกจะอยู่ด้านบนก้อนเมฆ ประจุลบบนก้อนเมฆ จะถ่ายเทเป็นแบบขั้นบันได ประจุบวกบนพื้นโลกจะถูกถ่ายเทขึ้นข้างบน จนเมื่อประจุทั้งสองมาเจอกัน ก็จะเกิดการเหนี่ยวนำทางไฟฟ้า เกิดเป็นฟ้าผ่านั่นเอง คลิปน่ารู้แท้จริงแล้ว แสงจากฟ้าผ่าเกิดจากพื้นดินไปยังก้อนเมฆนะคะเพื่อนๆ นอกจากนั้น ฟ้าผ่าเป็นปรากฏการณ์ของการเกิดไฟฟ้าสถิตแบบหนึ่ง หนูจะมาทำมายากลขยับฟองสบู่ค่ะ ฝากกดติดตามหนูด้วยนะคะเพื่อนๆ ที่ Channel Aris&Atom Can Do It นะคะ